คุณค่าของสมาธิ โดยหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนวิธีการทำสมาธิสำหรับผู้เริ่มต้นด้วยการเดินจงกรม 1. กำหนดเส้นทางเดินจงกรม 2. ยืนตรงจุดเริ่มต้นทางเดินจงกรม พนมมือระหว่างอก แล้วหลับตากล่าวคำอธิษฐานเดินจงกรมว่า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ขอให้ใจของข้าพเจ้าจงสงบเป็นสมาธิ ยกมือที่พนมสูงขึ้นระหว่างหว่างคิ้ว แล้วกล่าวในใจว่าสาธุ ข้อ 3 เอามือลง ใช้มือขวาจับมือซ้าย ห้อยมือพอสบาย ไม่เกร็ง กำหนดจิตไว้ที่หน้าผาก ไม่ต้องหลับตา ตามองทางเดินจงกรมไกลกว่าตัวประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร ข้อ 4 เริ่มบริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธอยู่ในใจ พร้อมก้าวเดิน เท้าขวาเดินตามด้วยเท้าซ้าย ไม่ช้าหรือเร็วเกินไป เดินในลักษณะบุคลิกของตนเองอย่างสำรวม ข้อ 5 เมื่อเดินสุดทางจงกรม ให้ค่อยๆหมุนตัวกลับทางขวา ยืนตัวตรง แล้วจึงเริ่มก้าวด้วยเท้าขวาเหมือนตอนเริ่มต้น เมื่อข้อ 6 เมื่อครบตามกำหนดเวลา ให้ยืนตรงจุดที่เริ่มต้นเดิน พนมมือระหว่างอก กล่าวคำแผ่เมตตาสั้นๆว่า สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แล้วยกมือที่พนมขึ้นระหว่างคิ้ว แล้วกล่าวในใจว่า สาธุ เป็นอันจบพิธีการเดินจงกรม